เฮ้ยว่าเสาร์สักทีนะเนี่ย เมื่อวานทำการบ้านจนถึงดึกดื่นเลยอะ วันนี้ได้พักสบายใจจัง นั่นนะสิ อยู่บ้านน่ะเบื่อเบื่อ ดูรายการปอบหมีน้อยดีกว่า เห็นว่าหมีตัวนั้นน่ะโดนปอบสิงด้วยแน่ เอาละ เปิดข่าวสักหน่อย
ก่อนจะไปดูรายการปอบหมีน้อยนะครับ วันนี้ผมมีเรื่องจะชี้แจงว่า เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะครับ ชายเสียสตินะครับ บอกว่าตัวเองเจอสมบัติในท้องทะเล ซึ่งในนั้นมีทองคำบริสุทธิ์มูลค่ากว่า สามสิบ ล้านบาท
ว้าอ้ออ้อพี่น้องที่รักผจญภัยเอ๋ย ถ้าพวกแกอยากได้สมบัติโจรสลัดนะก็ ฉันได้ซ่อนไว้ทุกที่บนเกาะโจรสลัด ไม่แน่นะ พรุ่งนี้พวกนายอาจจะเป็นเศรษฐีก็ได้ เหล่าโจรสลัดตัวน้อย ข้าน่ะรอพวกเจ้าอยู่นะ <laughs> เฮ้ย ไร้สาระจริงๆเลย สมบัติโจรสลัดอะไรเล่า เนี่ย ยุคไร ยุคไฮเทคแล้วนะยุง
ยุง
<laughs> ไร้สาระจริงๆเลย สมบัติโจรสลัดอะไรเล่า เนี่ยยุคไฮเทคแล้วนะลุง ไม่มีใครเขาโง่เชื่อหรอกเนาะ ข้าจะเป็นโจรสลัดให้ได้เลย ฮ่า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  ไปเถอะฟูจิ เงินทองกำลังรอพวกเราอยู่นะ ตายแล้ว นี่ไง คนโง่ที่ฉันว่า นี่นายเชื่อคนง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย เจ้าเซอร์เอ้ย เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคุณลุง สู้ๆนะจ๊ะ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MikzFury และตอนนี้คุณอยู่กับมิกกี้ในเกม Roblox เช่นเคย วู้ฮู้ แล้ววันนี้เราจะมาตามหาสมบัติที่อยู่ในเกาะโจรสลัดกัน จะเป็นงั้นไปกันเลย น่าจะใช่ที่นี่นะ ที่เป็นเกาะมหาสมบัติอะ
อ่า <coughs> สวัสดีจ้าหนูหนู ยินดีต้อนรับสู่เกาะมหาสมบัตินะ เอาละฉันซ่อนไว้แถวๆนี้นายลองไปตามหาดูนะ
ครับ โอ้โห ฉันรู้สึกมีความฮึกเหิมขึ้นมาทันที เอาล่ะ เราต้องกระโดดข้ามแม่น้ำนี้ไป เพื่อเป็นการผจญภัยด่านแรก รึบ โอ้โห กระแสน้ำเชี่ยวแรงเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าตกลงไป นั่นไง ตกลงไปตายเลย เออ เย้ ผ่านแล้ว เอาล่ะ ด่านผจญภัยด่านที่สอง เป็นอะไรเนี่ย มันจะเป็นให้ปีนขึ้นไปบนภูเขานะ หน้าผาสิ เออฮะ ขึ้นไปเลย เอ้ย อึ๊บ อ่า เอาล่ะ ขึ้นไป ฟรึบ
ฟึบ ฟึบ เย้ผ่านแล้ว save เลย โอ้ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นฝึกการทรงตัวหรือเปล่า น่าจะใช่นะ ฟึบ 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 ถ้าตกลงไปในน้ำพวกเราตายเหมือนเดิมแน่เลยอะ ฟึบ เย่ ผ่านแล้ว อ้าว เอาตายเฉยเลย เอาละ โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย
เข้ามาเลยจ้าหนูหนู
โอ้โห ภูเขาไฟข้างบนก็กำลังปะทุอยู่ด้วยอะ สมจริงสุดๆ อ้าว แล้วนี่ไม่ใช่ของจริงเหรอ น่าจะเป็นของปลอมนะ ดูสิ เป็นก้อนๆเลย
เอาล่ะ โอ้ สวัสดีจ้า ถึงเวลาที่พวกเราจะเข้าไปแล้วนะ
เอ๊ะดูเหมือนว่าภูเขาไฟมันกำลังปะทุนะ รีบเข้าไปหลบข้างในเร็ว อ้าว เฮ้ย ของจริงหรอกเหรอ เอาละเข้าไป โอ้โห เอาละ กล่องของ กล่องสมบัติมันน่าจะอยู่แถวๆนี้นี่แหละ ฉันลืมแล้วว่ะ อ้าว ได้ไงอ่ะ เอาละ ต่อไปเราต้องข้ามสะพานนี้ไปนะ โอ้โห ลาวามากระเด็นขึ้นมาตรงนี้เลยเหรอ ใช่นะ ฟรึบ เย่ เอาละ ต่อไป ตรงนี้ก็มีลาวาอีกแล้ว ฟรึบ ฟรึบ โอเค เอาละ ข้ามสะพานไปเลย โอ้ย ฉันกลัวตกจังเลยอะ เอาละ save ก่อน ตรงนี้เป็นการทรงตัวเหรอ อุ๊ย อันตรายเหมือนกันนะเนี่ย ตกลงไปข้างในลาวาตายแน่เลยอะ เอาละ ฟึบ ฟึบ นายรอฉันด้วย โอเค save เลย อุ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ซากฟอสซิลของตัวอะไรบางอย่างเหรอ อุ้ย ตัวโต ตัวใหญ่ตัวโตเหมือนกันนะเนี่ย อึ๊บ ฟรึบ จึ๊บ จึ๊บ แอะแอะ ตาย เฮ้ย ตอนนี้เรามาอยู่บนหัวของมันอะเป็นตัวอะไรเนี่ย น่าจะเป็นไอตัว ตัวอะไรไม่รู้อะที่มันมีเขาเขา <laughs> เอาละ ด่านต่อไปเราต้องไต่เชือก ว้าว เชือกนี้สมจริงจริงๆเลยอะ เชือก ดอท เจ พี จี เอาละ ยังมีลาวาอีกแล้วเนี่ย พวกเรายังไม่ผ่านพ้นไปจากลาวา ปึ๊บ รึบ ฟรึบ โอ้โห อันนี้มันระเบิดนี่นะ อุ้ย เอาไประเบิดอะไรกันแล้วเนี่ย ขึ้นไปดีกว่า รึบ โอ้โห เราออกมาได้แล้วเหรอ น่าจะใช่นะ
เอ๊ะเจ้าหนูมาตรงนี้แล้ว
อ๋อ โอเคครับ เอาละ เอาละ
มาตรงนี้ มาตรงนี้
เอาล่ะ นายกดระเบิดเลยนะ เดี๋ยวฉันจะอยู่ตรงนี้รอ อ้าว กดระเบิดเหรอ กด ตูม มันไประเบิดข้างในถ้ำน่ะ ใช่ มันไประเบิดข้างในถ้ำ โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย นี่มันเหมืองนี่นะ ไหนเราเข้าไปดูสำรวจดูซิ เผื่อจะมีเกาะสมบัติแถวนี้ โอ้โห อะไรเนี่ย ช่วยด้วย ฉันติดอยู่ที่นี่ ช่วยด้วย โอ้โห เหมือนว่าเราต้องขึ้นนี่ไป และระวังตกลงไปในน้ำสีเขียวด้วยล่ะ เหมือนว่ามันจะเป็นน้ำพิษหรือเปล่าอ่ะ เอาล่ะ พวกเราก็ระวังระเบิดมันจะแตกด้วยนะ ระเบิดมันจะระเบิดอ่ะ เอาล่ะ เดินตามรางรถไฟไปก็แล้วกัน เดี๋ยวมันจะเจอทางดี ปุ๊บ โอเค โอ้โห แสงสว่างโผล่มาจากข้างบน ตรงนี้มีแพ แพเล็กๆ ฟรึบ ฟรึบ โอ้โห อันนี้ดำเจียว เอาล่ะ เอ้ย อะ กระโดดไม่ทัน เอือก ด่านนี้มันจะเป็นอะไรเนี่ย ให้ไต่ เลาะหน้าผาไป เฟิบ ฟรึบ ปึ๊บ โอเค ฟรึบ สุดท้าย เย้ ผ่านแล้ว เอาล่ะ ปีนขึ้นไป โอ้โห ฉันเจอแสงสว่างอยู่ข้างหน้านั่นแล้ว รอฉันก่อนนะหยอย ได้เลย โอ้ มันว่าหยอยจะมาหาสมบัติเหมือนกันเลยเนี่ย นี่ ฟูจิ นายจะไม่พูดหน่อยเหรอ ไม่ นายพาฉันมาซวย เอ้า ก็ผจญภัยกับโจรสลัดมันก็ต้อง มีความฮึกเหิมอะไรหน่อยสิ เออ ก็ได้ก็ได้ จะทำไมเสียงนายเปลี่ยนนะ เออ ฉันขอโทษนะ เฮ้ย ภาคฟูจิไปไปมามา ฉันรู้สึกว่าภาคฟูจิเสียงโตขึ้นไปทุกวันทุกวัน ไม่เป็นไร เอาละ ถ้านายได้สมบัตินายก็เอาแบ่งฉันด้วยนะ ได้เลย เอาละ โอ้โห อะไรเลยเนี่ย นายต้องเลือกเถาวัลย์ที่ถูกต้องนะ ได้เลย วิธีน้องเจ น้องเจบอกว่าให้เราทำแบบนี้ แล้วก็ดู อ๋อ ถ้าดูว่าอันไหนมัน มองไม่ทะลุก็ไปได้ใช่ปะ โอเค ไปตรงกลาง อันเนี้ย น่าจะอันขวานะ รึบ โอเค ต่อไป อันไหนเนี่ย โอเค ตรงกลาง ฟรึบ เรียบร้อย เอาล่ะ ขึ้นไปเลย โอ้โห อะไรล่ะเนี่ย เอ๊ะ มาเร็ว ฉันรออยู่ตรงนี้นะ ได้เลย โอ้โห ทำไมสะพานมันเป็นซี่ๆแบบนี้ล่ะเนี่ย ฉันกลัวตกลงไปอ่ะ ปึ๊บ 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 ฟึบ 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 จึ๊บ อะชึบ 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 อะชึบ
เย่ผ่านแล้ว
เอาล่ะว่าเราจะขึ้นเรือไปเหรอ ใช่ เราต้องขึ้นเรือไป เพราะตรงนี้มันเป็นทางตัน เอาละไปเร็ว โอ้โห ดีนะ มันเป็นดาบปลอม ดาบจริงนี่หน้ามีแต่เลือดแน่นอน เอาละไปกันเลย วู้ฮู้ เอาละมาถึงแล้ว โห อะไรอะไรเนี่ย ทำไมมีแต่ถังกลิ้งกลิ้งกลิ้งลงมา โอ้ ฉันดูจากสภาพ มันเป็นถังกลิ้งลงมา โอ้โห โอ้อะห้อยสหายมาตรงนี้แล้ว นายต้องหาทาง พาตรงนี้ไปนะ และนายก็จะเจอสมบัติอยู่ข้างบนนั้น เอ้ย เราเดินเส้นทางกลางได้ไหม ลองเดินดูก่อนก็ได้กัน กลัวมันโผล่มาข้างหน้า เอ้ย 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 ผ่าน อุ้ย โอ้โห เฮ้ย ผ่านเฉยเลย เย้ โอ้โห ข้างหน้านี้มันอะไรเนี่ย เข้ามาเลย เอ้ย เหมือนว่าเราจะมาตรงนี้แล้วนะ นี่จะเป็นถ้ำของ Blackbird เอาล่ะ รีบเข้าไปเร็ว ได้เลยครับ โอ้ ขออนุญาตเข้าไปนะครับ เอาล่ะ เข้าไป มันจะมีกับดักหรือเปล่าอ่ะ อึ๊บ โอ้โห เฮ้ย อะไรเลี่ยมๆ น่าจะเป็นสมบัตินะ ระวังกับดักด้วยล่ะ ได้เลยครับ นี่ เฟิบ โอ้โห มันก็เรืองแสงซะเหลือเกิน มองตัวเองแทบไม่เห็น เฟิบ มองพื้นแทบไม่เห็นอีกต่างหาก ฟึบ โอเค ผ่านแล้ว ตรงนี้ใช่ปะ นี่ฉันได้กลิ่นของเงินทอง โอ้โห จริงด้วย มีแค่นี้เหรอ เฮ้ย ทำไมมันมีน้อยจัง นี่อาจจะเป็นแค่ภาพเฉยๆก็ได้ ข้างในอาจจะมีเยอะกว่านี้ เอาละ เพราะเราต้องไต่เถาวัลย์ไป ปรึบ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  เอาละ ไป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  เย้ เซฟเลย ตรงนี้มีอะไรเนี่ย มีโขดหินอีกละ ไปไหนก็เจอแต่โขดหิน ก็แน่ละสิ ที่นี่มันเป็นทะเลนี่นา เออ จริงด้วยแฮะ ฟูจินายนี่ฉลาดจริงๆเลย เอาล่ะ ต้องปีนขึ้นไปนะ ปีนขึ้นไปแล้วจะเจออะไรก็ไม่รู้ เอาล่ะ ปีนขึ้นไป โอ้โห น้ำแหลมคม อึ๊บ อาเหือก ตาย เอาละ มาแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห อะไรเนี่ย ระวังธนูที่มันจะยิงออกมาด้วยนะ มันเป็นกับดักน่ะ โอ้โห โอ้โห พวกเราจะรอดไหมเนี่ย ต้องรีบไป ต้องรีบไป อุ้ย เกือบโดนแล้ว เฉียดตูด นั่น ไม่ได้โดนธนูปักหรอกตกน้ำตาย <laughs> โอ้ย ผ่านมาแล้ว อะไรเนี่ย เฮ้ย มันจะเป็นแผนที่อะไรเนี่ย แผนที่สมบัติเหรอ มองไม่ออกแฮะ เอาล่ะ เฮ้ย ทำไมด่านนี้มันดูง่ายๆแฮะ โอ้โห ทรายดูด ต้องรีบไปแล้วก่อนที่มันจะดูดตัวพวกเราจมลงไป เอ้ย เอ้ย อันมัน มันดูดฉัน มันดูดฉัน นายรีบรีบกระดึบกระดึบไปเร็ว เอ้ย เอ้ย เมื่อไหร่จะถึงเนี่ย เอ้ย เอ้ย กระโดดได้ไหม โอ้โห กระโดดยิ่งช้ากว่าเดิมอีก เอ้ย ออกมาได้ละ เอาละ เซฟ วู้ฮู้ อันต่อไปเป็นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าเป็นเหมือนที่เราเล่นกันเมื่อวานน่ะ ไม่น่าจะใช่นะ เอาล่ะ ปึ๊บ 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 เย้ โอ้ นั่นไงลูก มันมีก้อนหิน อุ้ย อุ้ย อะไรอ่ะ เย้ เหมือนว่าตอนนี้เราจะมาเจอขุมทรัพย์แล้วนะ เฮ้ย จริงเหรอ เย้ ว้าว อ้าว เย้ ผ่านแล้ว วู้ฮู้ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญ เหรียญอะไรเนี่ย เหรียญ secret น่าจะใช่นะ เอาละ รีบล่องเรือกลับบ้านไปเลย เดี๋ยวฉันจะไปส่งที่แม่น้ำปิง ไกลไปไหม เออ แม่น้ำยมก็ได้ ไกลไป เออ เจ้าพระยา เออ นั่นแหละ เอาละ เย้ พวกเราผ่านแล้ว วู้ฮู้ นี่ อะ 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 ยังไม่ผ่านหรอกวะ ใช่ ยังไม่ผ่าน เฮ้ย โอ้โห พวกเราต้องระวังใบเลื่อย เออ ตายหมู่ กว่าจะผ่าน ดูใบมีดก็กระตุกซะเหลือเกิน <laughs> เอาละ โอ้โห อะไรกันล่ะเนี่ย โอ้โห ปืนใหญ่ มันจะไม่มีวันโดนปืนใหญ่อย่างแน่นอน อึ๊บ เย้ เย้ ออกไปเลย จะไม่อยู่ใต้เรือนี้แล้ว ไปแล้ว บาย ปึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย พวกเราออกมาได้แล้ว เย้ ดีใจด้วยนะสหาย รีบเอา อันนี้แล้วก็กลับบ้านไปเลย เย้ เอาเพชรก้อนนี้ไปก็พอเนาะ วู้ฮู้ ผ่านแล้ว เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนชอบมาหรือเปล่า ถ้าชอบอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บายบาย อย่าลืม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เย้ ไปละ บายบาย